มันจะมาแกะทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่ตกนะครับ ใช้มือจับไปที่ร่อง ร่องน้ำนะครับ อย่ากดไปที่น้ำนะงั้น บาดเจ็บแน่นอน นี่ครับ อืมมองไม่ชัดใช่ไหมครับ เป็นทุเรียนตกนะครับ มาแกะดูว่า เนื้อเขาประมาณไหนแล้วนะครับ นี่ที่มันโดนพายุแล้วมันก็ตกครับ ก็ถือว่าเริ่ม เขาสร้างเนื้อได้เยอะแล้วนะครับ นี่ ถือว่า สร้างเนื้อได้เยอะแล้ว ที่ประมาณ ตอนที่ตกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบวันนะครับ มันอีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเค อันนี้คือเนื้อของเขานะครับนี่ เนื้อ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็ถือว่าสร้างเนื้อสร้างเมล็ดได้ เยอะพอสมควรครับ ต่อไปเรามาดูเมล็ดของเขานะครับ ดูเมล็ด นี่ครับ เม็ดลีบครับ เล็กนิดเดียว เท่าเท่านี้ครับ เม็ดเล็กเนื้อเยอะครับ เม็ดเล็กเนื้อเยอะ นี่ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ ชืบ อ้าว ชาติก็หอมพอใช้ได้ครับ โอเคนะครับ ถ่ายรูปกับทุเรียนก่อน ปึ๊บ